สวัสดีปีใหม่สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลพิภพนะครับจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะครับจงประสบความสุขความเจริญนะครับสำเร็จสมหวังกับสิ่งที่คุณมุ่งหวังมุ่งมา่ปรารถนาไว้ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เลย เปิดต้นปีมานะครับในเดือนมกรานี้ถือว่าก็เป็นเดือนที่องค์ประกอบโดยรวมอะไรต่างๆเกี่ยวกับชาวลัคนากรกฎอยู่ในมุมที่ดีนะเรื่องของการเงินก็จะดูปลอดโปร่งขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของการงานถึงแม้จะต้องแข่งขันสูงหน่อยแต่ก็จะมีโอกาสกับเรื่องของการงานที่มันเด่นๆที่ดีสำหรับคุณนะครับและดาวพฤหัสก็จะกลับมาเดินที่เป็นมุมปกติแล้วก็ค่อนข้างส่งผลดีกับชาวลัคนากรกฎด้วยรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามครับ มาเริ่มมาที่ตัวตนของชาวลัคนากรกฎกันก่อนเลยนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนากรกฎก็คือดาวจันทร์นะครับซึ่งในเดือนนี้ก็ไม่ได้มีดาวอะไรมาโคจรอยู่ในราศีกรกฎเนาะแต่เดี๋ยวเราก็จะไปตามการเดินทางของดาวจันทร์กันในแต่ละช่วงสองวันครึ่งเลยนะครับแต่องค์ประกอบที่ดีในเดือนนี้นะครับจากการที่เดี๋ยวตั้งแต่วันที่แปดเป็นต้นไปเนี่ยดาวพฤหัสเองเนี่ยเขาจะหยุดเดินถอยหลังแล้วซึ่งดาวพฤหัสเดินถอยหลังเนี่ยดาวพฤหัสเขาทำหน้าที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะเรื่องของความเติบโตความก้าวหน้านะครับเรื่องของความรู้อะไรต่างๆการได้รับการสนับสนุนเนี่ยพอดาวมันไม่เดินถอยหลังมันก็จะมีโอกาสกับการได้รับการสนับสนุนหรือการเติบโตในช่วงที่มันควรจะเป็นตามที่มันควรจะเป็นนะครับดาวพฤหัสมาจากคำว่าอริซึ่งก็ดาวมันนั่นหมายถึงว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อมันก็หรือเรื่องของการที่คุณจะต้องไปสอบไปแข่งขันอะไรมันก็ควรจะเป็นไปตามเรื่องของเวลาที่มันควรจะเป็นไม่ได้มีความล่าช้าอะไรลักษณะแบบนั้นนะครับอีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือดาวมฤตยูเนี่ยเขาก็จะหยุดเดินถอยหลังนะครับตั้งแต่ ยี่สิบสาม ไปเหมือนกันก็จะส่งผลดีเพราะดาวเนี่ยเขาไปอยู่ในเรื่องของลาภะที่แปลว่าความสำเร็จลาภผลมันก็จะทำให้ความสำเร็จลาภผลอะไรเนี่ยบางทีมันก็จะไม่ได้แบบผันผวนมากนักนะครับก็จะอยู่ในมุมโอกาสที่กับเรื่องของความสำเร็จหรือการได้รับอะไรมันอยู่ในมุมที่ดีขึ้นอันนี้โดยองค์ประกอบภาพรวมที่มันจะต่างไปจากเดือนก่อนๆหน้านั้นนะครับคราวนี้ถ้ามาดูการเดินทางของดาวจันทร์เลยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สองก่อน สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดาวประจำตัวของคุณดาวจันทร์เนี่ยไปอยู่ในเรื่องการเงินคุณก็อาจจะต้องไปโฟกัสกับเรื่องของเงินเงินทองทองแหละแต่ในช่วงเดือนนี้เนี่ยดาวการเงินของคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริมันอาจจะแปลว่าคุณเองอาจจะไม่ได้มีโอกาสกับเรื่องของการเงินเป็นไปในมุมที่อยากให้เป็นอ่ะมันเหมือนกับดูมีเกณฑ์กับการติดขัดมีอุปสรรคซึ่งดาวจันทร์เนี่ยเล็งอยู่กับดาวเสาร์นะครับอุปสรรคหนึ่งอาจจะมาจากคู่ของคุณก็ได้สำหรับคนมีคู่มันหมายความว่าบางทีคุณอาจจะต้องการใช้จ่ายอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินแต่มันอาจจะไม่เป็นไปตามแผนที่คุณอยากให้เป็นเพราะมันดูมีอุปสรรคและอาจจะต้องอึดอัดจากคู่ก็ได้นะครับอาจจะเป็นจังหวะแบบนี้นะครับ พอวันที่สองตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงวันที่สี่เนี่ยดาวตัวคุณก็ไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสหัชชะนะครับมีเรื่องของการต้องเจรจาเรื่องของการเดินทางนะครับซึ่งดาวจันทร์ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคถือว่าเป็นจังหวะที่ดีและดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการติดต่อของคุณดาวพุธเนี่ยก็ไปอยู่ในจุดที่ถือว่าก็ดีนะครับและก็อยู่กับดาวที่ดีแสดงว่าอ่ามันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณจะได้เดินทางก็ได้นะและไปอยู่ในภพเรือนปุตตะเดินทางท่องเที่ยวอะไรลักษณะแบบนี้เดินทางแบบไปท่องเที่ยวสนุกสนานก็อาจจะมีเกณฑ์กับการมีความสดใสนะครับได้ท่องเที่ยวได้นะครับหรือถ้าเกิดคุณจะเจรจาติดต่ออะไรเนี่ยการที่ดาวพุธดาวเรื่องการเจรจาไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่เป็นคำว่าลาภะก็เป็นช่วงที่จะเจรจาติดต่ออะไรต่างๆได้ดีในช่วงนี้ วันที่ห้านะครับจนถึงวันที่เจ็ดก่อน สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเนี่ยดาวตัวคุณก็ไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุซึ่งดาวจันทร์เวลามาอยู่ในภพพันธุดาวเขาได้อัมพุองค์เกณฑ์ก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งดีคุณเองเนี่ยถ้าจะจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการศึกษาถือว่าทำได้ดีจะต้องไปจัดการอะไรในเรื่องของครอบครัวของคุณเนี่ยนะครับครอบครัวใหญ่ของคุณเนี่ยก็ถือว่าคุณก็จะมีความสามารถกับการทำด้านนั้นได้ชัดเจนนะครับและการที่ดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุยังอยู่ร่วมกับดาวพุธที่เป็นดาว คู่ธาตุน้ำกันได้อสีที่ธาตุและไปอยู่ในภพปุตตะก็อาจจะมีโอกาสได้ไปทำกิจกรรมอะไรสนุกสนานร่วมกับญาติพี่น้องครอบครัวก็ได้นะครับในจังหวะนี้ วันที่เจ็ดตั้งแต่ สิบโมงสี่สิบหกนาทีจนถึงวันที่เก้านะครับเป็นจังหวะที่ดาวตัวคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะซึ่งตำแหน่งนี้มันเป็นจังหวะที่ดาวจันทร์อ่อนกำลังดาวได้ตำแหน่งนิดนะครับมันอาจจะเป็นอารมณ์ที่คุณก็อยากจะชิลๆอยากทำอะไรตามใจตัวเองสบายๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ส่งผลเสียนะเพราะดาวไปเจอกับดาวดีเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงว่าในเดือนนี้เนี่ยบางทีการทำอะไรที่มันแบบประมาทเลินเล่อนะครับเเกินไปเนี่ยมันอาจจะมีก่อให้เกิดปัญหาก็ได้เพราะดาวตัวคุณไปอยู่ในคำว่าปุตตะนะครับ ส่วนดาวอังคารปุตตะเนี่ยอยู่ในคำว่าอริอยู่แล้วก็เจอกับดาวคู่ศัตรูอยู่ก็คืออาจจะต้องระวังการทำอะไรประมาทนะครับและเหมือนกับมีเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นี่ต้องระวัง วันที่สิบถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นจังหวะที่ตัวคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอรินะครับก็ถือว่าก็สัมพันธ์กับดาวที่ดีนะและในเดือนนี้อย่างที่บอกครับดาวพฤหัสที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริเนี่ยตั้งแต่หลังวันที่แปดไปเขาก็เดินปกติแล้วและเขาก็ได้ตำแหน่งราชาโชคและสลับบ้านกับดาวอังคารมันหมายความว่าคุณก็มีศักยภาพกับการแก้ปัญหานะครับการแข่งขันอะไรต่างๆได้ดีอยู่แล้วแหละในช่วงนี้แค่มันมีปัญหาต้องจัดการต้องแก้ไขเยอะหน่อยในช่วงนี้เท่านั้นเอง วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสาม นะครับ ดาวจันทร์ไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเอง ดาวได้ตำแหน่งประนะครับอ่าก็เป็นจังหวะที่อาจจะแบบไม่ได้อะไรมากสำหรับคุณนะครับ เวลาทำอะไรก็ค่อนข้างโอนอ่อนคล้อยตามไปกับคนอื่นได้ง่าย เพราะดาวตัวเองเป็นประนะครับ และโดยเฉพาะกับคู่ก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบยอมโอนอ่อนกับคู่ได้ง่ายนะครับ ก็อาจจะมีความล้าๆกับเรื่องสุขภาพบ้าง เพราะจังหวะนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ราหูล่าจันทร์มันก็ทำให้ดาวจันทร์เนี่ย drop ลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ สิบสี่ถึงสิบห้า นะครับ เป็นจังหวะที่ดาวจันทร์ไปอยู่ในภพเรือนมรณะ เขาเรียกว่าดาวจันทร์ตกมรณะเป็นพินทุบาทเนาะ มันก็เป็นช่วงที่ตัวคุณก็ต้องระวังเรื่องของการป่วยแหละนะครับ เพราะแถมไปเจอกับดาวเสาร์ด้วย ซึ่งเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะครับ แต่ก็อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะดูมีความอึดอัดกับ คู่มากหน่อยสำหรับคุณในช่วงนี้ สิบหกถึงสิบเจ็ด นะครับ ความอึดอัดกับเรื่องของคู่อาจจะดูลดลงนะครับ ดาวตัวเองไปอยู่ในภพสุภะอาจจะดูปลอดโปร่งขึ้น แต่ถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพยังคงต้องใส่ใจอยู่ต่อเนื่องนิดนึง เพราะดาวราหูที่ไปสัมพันธ์ด้วยเนี่ยเป็นดาวคำว่ามรณะ มันก็ยังมีเกณฑ์กับการที่จะป่วยล้ากับเรื่องของสุขภาพเกิดได้อยู่ สิบแปดถึงยี่สิบ ก่อน สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ ดาวตัวคุณก็ไปอยู่ในเรื่องของการงาน ซึ่งตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ดีนะครับ ได้ตำแหน่งมหาจักร ดูมีอำนาจการตัดสินใจ ดูมีบารมีนะครับ มีความน่าเกรงขาม ดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชทำอะไรก็ดูมีความโดดเด่นดี และไปสัมพันธ์กับดาวที่ดี ซึ่งมันเป็นจังหวะที่คุณมีศักยภาพกับการจัดการเรื่องของการงานได้ดี ถึงแม้เรื่องของการงานจะต้องมีปัญหาให้คุณแก้ก็ตาม แต่คุณจะทำเรื่องของการงานได้ดีนะครับในช่วงนี้ และวันที่ ยี่สิบ ตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง นาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง ก่อน สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที ซึ่งเป็นจังหวะที่ดาวตัวคุณไปอยู่ในภพเรือนลาภะ และตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ดาวได้ตำแหน่งมหาอุดมีกำลังพีคมาก นั่นหมายความว่าก็อาจจะเหมาะกับการทำอะไรลุยต่อนะครับ มันก็จะเป็นช่วงที่คุณก็ยังมีความโดดเด่น และมีโอกาสกับเรื่องของการเกิดความสำเร็จได้ดีเลยแหละ เพราะในช่วงนั้นเนี่ยนะครับดาวศุกร์ที่เป็นดาวเรื่องของความสำเร็จลาภผลเองเนี่ยดาวก็ได้ตำแหน่งมหาจักรและแค่มันต้องไปแข่งขันมันต้องไปคอยแก้ไขมันต้องไปคอยต่อสู้อะไรแบบนี้นะครับแต่มันก็จะเป็นจังหวะที่สำเร็จอะไรแบบเด่นๆด้วยนะ วันที่ ยี่สิบสอง สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีไปแล้วนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ก็จะเป็นจังหวะที่ตัวคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศนะครับก็อาจจะเป็นจังหวะที่จะต้องตั้งสติหน่อยนึงนะครับอาจจะดูต้องนิ่งมากขึ้นหน่อยเพราะว่าเวลาดาวตัวเองตกวินาศมันอาจจะเกิดความผันผวนเกิดความเสียหายอะไรได้นะครับและก็บางทีการทำอะไรที่ต้องพลิกแพลงซิกแซกเนี่ยในจังหวะนั้นเนี่ยดาวพุธที่เป็นดาวเรื่องของคำว่าวินาศมันก็ไปอยู่ในคำว่าอริแล้วมันอาจจะเกิดปัญหาได้ง่ายในช่วงนั้น ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ดาวตัวเองมาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรแข็งแรงดีก็ถือว่าเป็นช่วงที่กลับมาเป็นตัวเองชัดเจนได้ดีทำอะไรแสดงออกกับความต้องการสิ่งที่ตัวเองทำได้ชัดเจนดี ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ไปอยู่ในจังหวะเรื่องของการเงินอีกรอบแต่ในจังหวะนี้ข้อดีคืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินมันออกจากภพอริและมันมีโอกาสกับเรื่องของการได้เงินนะครับจากคู่อะไรต่างๆได้ดีถึงแม้ยังมีความอึดอัดกันอยู่นะแต่อย่างน้อยการเงินมันก็ไปอยู่ในเรื่องของคู่แล้วด้วยในจังหวะนี้ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด นะครับเป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ตัวเองไปได้ตำแหน่งราชาโชคได้รับความนิยมได้รับการตอบรับกับเรื่องของการเจรจาการติดต่อได้ดีนะครับในขณะที่ตอนนั้นเนี่ยดาวเรื่องของการเจรจาการติดต่ออะไรต่างๆก็ไปอยู่ในจุดที่ดีเล็งตัวคุณนะครับส่งผลดีกับเรื่องของการเจรจาการติดต่ออะไรต่างๆของคุณที่ได้รับการตอบรับแล้วมันก็ง่ายขึ้นเพราะมันไม่ต้องอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริแล้วนะครับก็ลองดูจังหวะกับการจะเจรจาจะติดต่อจะทำอะไรต่างๆก็ในจังหวะที่ดาวมันส่งผลดีในเรื่องนั้นๆก็มันช่วยให้เกิดความสำเร็จต่างๆได้ดีขึ้น มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนากรกฎนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวอาทิตย์นะครับในเดือนนี้ช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้านะดาวการเงินของคุณเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริแน่นอนว่าเวลาดาวการเงินไปอยู่ในภพเรือนอริมันก็จะมีเหตุของการติดขัดกับเรื่องของการเงินหรือต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของภาระหนี้สินนะครับมันมีเกณฑ์กับการสะดุดนะครับประกอบกับดาวการเงินของคุณก็ต้องไปเจอกับดาวอังคารที่เป็นคู่ศัตรูกันด้วยดาวอังคารเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องลูกหลานบริวารอาจจะต้องใช้เงินไปกับเรื่องลูกหลานบริวารหรือลูกหลานบริวารเป็นเหตุให้เสียเงินเสียทองก็ได้นะครับดาวอังคารอีกความหมายหนึ่งมาจากคำว่ากัมมะที่แปลว่าการงานจริงๆดาวมีกำลังดีนะครับเพียงแต่ว่ามันไปอยู่ในภพเรือนอริอาจจะทำให้คุณเองเนี่ยอาจจะต้องใช้จ่ายเรื่องของเม็ดเงินไปกับเรื่องของการแก้ปัญหาอะไรต่างๆกับเรื่องของการงานได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องบริหารให้ดีหน่อยเพราะบางทีเนี่ยในจังหวะนี้เนี่ยเวลาดาวอังคารที่เป็นคำว่าปุตตะมันอาจจะหมายถึงความสนุกสนานสำราญซึ่งมาสัมพันธ์อยู่ในเรื่องการเงินของคุณมันอาจจะทำให้บางทีบางเรื่องคุณก็อาจจะรู้สึกแบบอยู่ในอารมณ์แบบว่าอันนี้มันต้องมีอันนี้มันต้องใช้อ่ะก็อาจจะเป็นแบบเป็นเหตุให้จะต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการสนองนี้ตัวเองด้วยเหมือนกันก็ถือว่าบริหารให้ดีนะครับคราวนี้เดี๋ยวพอวันที่เก้าดาวพุธก็ย้ายมาสัมพันธ์กับดาวการเงินแต่ไปสัมพันธ์ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริซึ่งดาวพุธเนี่ยมาจากคำว่าสหัสช้าอาจจะแปลเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงก็ได้นะเพราะฉะนั้นเวลาดาวเนี่ยมันมาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองมันเป็นประมันอ่อนนะครับศักยภาพเขาอ่อนและมาอยู่ในภพเรือนอริมันอาจจะทำให้มีเกณฑ์เรื่องของเพื่อนฝูงที่จะมาหยิบยืมอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคุณที่มีแนวโน้มกับการจะเกิดขึ้นได้ในจังหวะนี้นะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่สิบห้าดาวการเงินของคุณก็จะย้ายออกจากภพเรือนอริข้อดีก็คือออกจากภพอริและไม่ต้องเจอกับดาวอังคารมันส่งผลให้เรื่องการเงินของคุณดูโปร่งขึ้นการติดขัดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้กับการแก้ปัญหาอะไรต่างๆมันก็ลดลงดาวการเงินไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปัตตนินะครับมันก็อาจจะมีเกณฑ์กับเรื่องของการเงินในมุมเข้าเนี่ยอาจจะมีส่วนที่ คู่คนมีคู่ก็อาจจะคู่ช่วยพานำพาช่องทางธุรกิจการเงินเข้ามาได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดคนไม่มีคู่หรือคนมีคู่เหมือนกันก็อาจจะมีเกณฑ์กับการได้เงินอะไรที่มันเป็นเงินส่วนแบ่งก็ได้นะเพราะว่าคำว่าปัตตนินอกจากแปลว่าคู่หรือคนรักมันแปลว่าส่วนแบ่งก็ได้ซึ่งอาจจะเป็นอะไรที่คุณไปร่วมไว้ตั้งนานแล้วนะครับเพราะดาวเรื่องของคู่หรือส่วนแบ่งมันไปอยู่ในคำว่ามรณะแต่มันมีเกณฑ์ที่ช่วงนี้คุณจะได้ส่วนแบ่งอันนั้นเข้ามานะครับและเดี๋ยวพอวันที่ ยี่สิบ ดาวศุกร์ก็ย้ายมาได้ตำแหน่งมหาจักรในคำว่าอริซึ่งดาวศุกร์ถ้าเรามองเป็นเรื่องของคำว่าลาภะที่แปลว่าความสำเร็จลาภผลเวลาดาวมันมาเด่นในเรื่องของคำว่าอริในขณะที่เดือนนี้ดาวอริของคุณก็กลับมาเดินดีแล้วและมีกำลังดีซึ่งอริถ้าเกี่ยวกับด้านการเงินมันอาจจะเป็นเรื่องของสินเชื่อเรื่องของดอกเบี้ยอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็จะมีเกณฑ์กับการบรรลุผลกับเรื่องของเอ่อสินเชื่อเรื่องของการขอเครดิตอะไรต่างๆได้ดีเลยในจังหวะนี้นะครับและเดี๋ยวพอ ยี่สิบเก้า ดาวพุธย้ายมาสัมพันธ์กับดาวการเงินของคุณซึ่งดาวพุธเป็นเรื่องของการเจรจาเรื่องของเพื่อนฝูงเพราะฉะนั้นอยู่ในมุมที่ศักยภาพเพื่อนดีขึ้นนะครับหรือการเจรจาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยก็จะทำได้ดีขึ้นมันไม่ได้อยู่ในคำว่าอริมันไม่ได้ดูยากมันไม่ได้ดูติดขัดและนะครับในเดือนนี้ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนากรกฎนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานคือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้ทั้งเดือนดาวการงานของคุณยังอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริแต่ดาวเนี่ยมีกำลังเด่นดีนะครับได้ตำแหน่งอุจจาวิราชถือว่ามีศักยภาพหรือถ้าได้งานอะไรก็จะเป็นงานที่มี งานที่มีความโดดเด่นนะครับเพียงแต่ว่าดาวเนี่ยมันไปอยู่ในคำว่าอริมันเหมือนงานที่ได้เข้ามามันอาจจะต้องยังต้องมีปัญหาให้ต้องคอยแก้ไขหรือเจอสภาวะของการแข่งขันเจอคู่แข่งที่เป็นคู่แข่งหินหินได้เหมือนกันในจังหวะนี้เพราะดาวเนี่ยมันสลับบ้านกันอังคารอยู่บ้านพฤหัสพฤหัสอยู่บ้านอังคารเป็นดาวสลับเรือนนะครับมันทำให้เรื่องของการแข่งขันก็สูงเหมือนกันนะครับประกอบกับในช่วงก่อนวันที่สิบห้าการมีดาวอาทิตย์อยู่ร่วมด้วยซึ่งเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันมันก็ทำให้เรื่องของการงานมันเจอสภาวะแข่งขันมันเจอสภาวะของการติดขัดได้เหมือนกันซึ่งเหตุของการติดขัดจากเรื่องของการงานมันอาจจะมาจากเรื่องของการเงินที่มันมีเกณฑ์ทำให้เรื่องของงานมันมีเกณฑ์ต้องคอยแก้ปัญหาหรือติดขัดได้เหมือนกันหรืออย่างที่บอกไปในเรื่องหัวข้อการเงินก็คือคุณอาจจะต้องใช้เงินไปกับการจัดการปัญหาในงานของคุณนะครับแต่ถือว่ายังเป็นงานที่มีศักยภาพดีคุณยังมีศักยภาพกับการจัดการเรื่องของปัญหาได้ดีนะครับเพราะถ้าไปดูในช่องการงานของคุณการที่ดาวพฤหัสที่เป็นดาวเรื่องของการแข่งขันการแก้ปัญหานะครับก็ได้ตำแหน่งราชาโชคในเรื่องการงานของคุณและตั้งแต่วันที่แปดไปดาวพฤหัสก็เดินดีมันทำให้ศักยภาพกับการแข่งการสอบแรงต่างเนี่ยมันก็จะกลับมา ดีในมุมที่แบบค่อนข้างสมบูรณ์มากขึ้นด้วยนะครับการมีดาวเกตกระตุ้นอยู่ในช่องการงานแน่นอนครับมันหมายถึงว่างานของคุณก็จะดูมีความป่วนๆหน่อยนะแต่มันก็จะดูมีความหลากหลายกับเรื่องของการงานที่เข้ามาในช่วงนี้ด้วยเช่นกัน องค์ประกอบอื่นนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวารอ่ะยังมีโอกาสกับการสร้างปัญหาได้นะครับก็ต้องระมัดระวังแต่ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเจ้านายถือว่าอยู่ในจุดที่ส่งเสริมกับคุณได้ดี เดี๋ยวพอวันที่เก้านะครับดาวพุธก็ย้ายเข้ามาอันนี้ก็อาจจะต้องเผื่อใจไปอีกว่าดาวพุธเป็นเรื่องของการเจรจาการติดต่ออะไรนะครับมันไปอยู่ในภพอริและดาวมันอ่อนก็อาจจะติดต่ออะไรที่มันดูติดขัดยากขึ้นหน่อยในช่วงนี้ประกอบกับช่วงที่เขาอยู่ร่วมกันกับดาวอาทิตย์ก่อนวันที่สิบห้าเนี่ยดาวพุธกับดาวอาทิตย์เป็นคู่เรื่องของเอกสารตกภพอริคุณก็ต้องระวังเรื่องของงานด้านเอกสารให้ดีมันอาจจะมีเรื่องของความผิดพลาดที่จะต้องตรวจเช็คให้ดีมากขึ้นนะครับเดี๋ยวพอวันที่สิบห้าข้อดีก็คือพอดาวอาทิตย์ย้ายออกไปมันทำให้ดาวการงานของคุณโปร่งขึ้นนะครับมันทำให้เรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของการทำงานนะครับหรือบางทีการติดขัดที่เกิดจากเรื่องของการเงินนะครับมันก็เบาลงไปนะครับหรือบางทีถ้าจะต้องใช้จ่ายเงินกับเรื่องการงานเนี่ยช่วงนี้มันก็อาจจะไม่ต้องใช้เงินอะไรกับเรื่องของการงานมากนักแล้วนะครับอยู่ในมุมที่ดีและเดี๋ยวพอยี่สิบดาวศุกร์ย้ายมาได้ตำแหน่งมหาจักรดาวศุกร์เป็นดาวเรื่องของความสำเร็จมาได้ตำแหน่งมหาจักรและเป็นดาวคู่มิตรกับดาวการงานของคุณซึ่งมันก็เลยส่งผลให้ถึงแม้จะต้องเจอปัญหานะแต่ปัญหาที่แก้ไขมันก็จะเพิ่มโอกาสกับการสำเร็จได้ดีขึ้นนะครับการจะประมูลการจะแข่งขันอะไรต่างๆกับเรื่องของการงานมันก็สำเร็จได้ดีมากขึ้นเพราะมันมีดาวคู่มิตรที่มีกำลังดีมาเสริมดาวการงานของคุณ และถึงแม้พอ ยี่สิบเก้า ดาวพุธย้ายออกไปแต่ดาวการงานของคุณเนี่ยยังอยู่กับดาวที่ดียังส่งผลดีกับดาวการงานในมุมที่ดีอีกจุดหนึ่งก็คือพอดาวพุธย้ายออกไปมันทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเจรจาการติดต่อหรืองานด้านของเอกสารเนี่ยมันก็ไม่ไม่ต้องระวังเรื่องของการผิดพลาดอะไรมากนักแล้ว มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนากรกฎนะครับดาวหลักๆที่ทำหน้าที่เป็นเรื่องความรักก็คือดาวเสาร์นี่แหละดาวยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีเหตุเรื่องของความจืดๆกับเรื่องของความรู้สึกหรือต้องระวังคู่ป่วยนะนะครับหรือในช่วงนี้ก็บางทีมันก็จะมีความห่างๆกันนะครับก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรเลวร้ายนะก็แค่ต้องระวังเวลาที่ดาวจันทร์ไปสัมพันธ์กับดาวเสาร์คุณก็อาจจะต้องเจอสภาวะของความอึดอัดที่เกิดกับคู่มากหน่อยเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวในเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวพอวันที่สิบห้าก็จะมีดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาอยู่ในภพเรือนที่เรื่องเกี่ยวกับความรักของคุณซึ่งดาวอาทิตย์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินมันก็อาจจะเป็นช่วงที่มีโอกาสกับการจะต้องมาทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านจัดการด้านการเงินด้านธุรกิจร่วมกันนะครับในมุมที่ดีก็คือ คุณเองก็มีโอกาสกับการจะได้รับเงินจากคู่ก็ได้นะคู่มามีส่วนกับการช่วยเรื่องของการเงินอะไรต่างๆของคุณนะครับหรืออย่างที่บอกไปในเบื้องต้นว่ามันมีเกณฑ์กับการได้เงินส่วนแบ่งอะไรนะครับถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของคู่แต่ในมุมที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักก็ถือว่ามันจะมีเกณฑ์กับการต้องไป ช่วยกันร่วมกันกับเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเงินและคุณเองมีเกณฑ์กับการจะได้เงินที่ได้มาจากคู่นำพามาจากคู่ได้ดีนะครับและเดี๋ยวพอดาวต่างๆย้ายนะครับแล้วก็ ปลายเดือนก็คือยี่สิบเก้าดาวพุธก็ย้ายมาอยู่ในช่องเอ่อความรักของคุณด้วยเหมือนกันซึ่งดาวพุธเนี่ยเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางสังคมเพื่อนฝูงนะครับอีกความหมายหนึ่งมาจากคำว่าวินาศมาสัมพันธ์กับ ตัวเรื่องของความรักเรื่องคู่ของคุณคนมีคู่ก็เป็นช่วงที่คู่จะมีส่วนกับการมาช่วยเจรจาติดต่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมาช่วยทำงานด้านการเงินอะไรต่างๆอันนี้ได้ดีช่วยขายช่วยเจรจาช่วยทำธุรกิจกับคุณได้ดีเลยแหละนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นมุมอื่นก็ดาวพุธเป็นเรื่องของการเดินทางนะครับและมาจากคำว่าวินาศอาจจะแบบเอ่ออยู่ๆอาจจะแบบแฟนคุณอาจจะชวนคุณเดินทางไปไหนก็ได้นะครับอ่าซึ่งปกติเวลาดาวไปอยู่ในคำว่ามรณะเนี่ยเวลาไปไหนอาจจะแบบไม่ค่อยชวนกันนะนะครับแต่พอมันมีเรื่องของการเดินทางที่มาร่วมกันในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางร่วมกันนะครับแฟนชวนไป เข้าสังคมเข้างานเดินทางท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นในลักษณะแบบนั้นได้นะครับสำหรับคนโสดก็ในเดือนนี้นะครับถือว่าช่วงถ้าดูจากดาวอื่นนอกจากดาวเสาร์ที่เป็นดาวความรักดูจากดาวศุกร์ที่เป็นตัวแทนดาวความรักของคนทุกราศีเหมือนกันเนี่ยนะครับในช่วงที่ หนึ่งถึงยี่สิบ นะครับการที่ดาวศุกร์อยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองเป็นประมันก็อาจจะไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรมากนักกับเรื่องของความรักนะและเดี๋ยวพอยี่สิบไปแล้วดาวศุกร์มาได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับซึ่งช่วงนี้ เวลาถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นการจีบกันหยอกกันอะไรแบบนี้นะครับ คุณอาจจะต้องระมัดระวังนะเพราะคุณอาจจะไปเจอคนจริงเจอคนที่เขาบางทีตั้งใจจริงๆและเวลาคุณไปคุยไปให้ความหวังเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในมุมที่แบบว่าเออเขาตั้งใจจริงนะครับและอาจจะทำให้แบบเออเวลาถ้าคุณจะปฏิเสธอะไรเนี่ยมันอาจจะมีปัญหากันได้เพราะดาวมันไปได้ตำแหน่งมหาจักรมันดูมีบารมีดูมีอำนาจแต่มันไปอยู่ในคำว่าอรินะครับอาจจะสร้างปัญหากับคุณได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะการจะคุยกับใครอย่าไปให้ความหวังโดย สุ่มสี่สุ่มห้าประมาณแบบนี้ เพราะมันเป็นโอกาสที่แบบปฏิเสธยากอะหลังยี่สิบไป และในมุมที่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะนะครับช่วงที่ตั้งแต่สิบห้าไปเนี่ยที่ดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้ มันสำหรับคนโสดนะมันอาจจะมีเกณฑ์กับการที่ได้รับข้อเสนออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือเรื่องธุรกิจเนี่ยเหมือนกับ โดยเฉพาะช่วงที่ดาวศุกร์มหาจักรมาอยู่ตรงนี้ครับมันอาจจะแบบเหมือนกับมีเกณฑ์กับการได้รับพวกข้อเสนออะไรทางด้านการเงินที่มาจากเพศตรงข้ามได้เหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะครับแต่มันมีแนวโน้มที่เป็นแบบนั้นได้ มาดูในเรื่องโชคลาภความสำเร็จของชาวลัคนากรกฎกันนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภความสำเร็จก็คือดาวศุกร์นะครับในเดือนนี้ยังมีดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะและก็ยังเดินถอยหลังจนถึงยี่สิบสามเนาะเพราะฉะนั้นพอดาวหลังยี่สิบสามไปดาวกลับมาเดินดีเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อความผันผวนอะไรกับเรื่องของความสำเร็จน้อยลงมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จอะไรในรูปแบบที่มันควรจะเป็นไม่ค่อยพลิกผันอะไรมากนักนะครับในเดือนนี้ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเนี่ยดาวโชคลาภของคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะดาวอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองอาจจะดูมีความอ่อนหน่อยนะครับแต่อย่างน้อยก็ยังมีมุมที่ดีตรงที่ดาวเนี่ยเขาไปอยู่กับดาวพุธที่เป็นดาวเอ่อดาวเรื่องของ ที่เป็นคู่ธาตุน้ำกันนะครับและไปอยู่ในราศีพิจิกก็ได้ คู่ราศีที่ธาตุมันก็เลยส่งผลให้ยังมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จอะไรได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นความสำเร็จย่อยๆหรือถ้าเกิดจะได้รับของขวัญได้รับอะไรมาเนี่ยมันก็จะเป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับที่ยังมีโอกาสกับการได้รับอยู่ซึ่งดาวพุธเนี่ยจะอยู่ร่วมด้วยจนถึงวันที่เก้านะครับพอวันที่เก้าดาวพุธย้ายออกก็อาจจะไม่ได้เสริมกับเรื่องของความสำเร็จกับการเจรจาหรือการได้รับอะไรย่อยๆอันนั้นมากนักแหละนะครับคราวนี้พอวันที่สิบห้าดาวอาทิตย์ย้ายและวันที่ยี่สิบดาวศุกร์ย้ายนะครับซึ่งพอดาวศุกร์ไปอยู่ตรงนี้เนี่ยดาวได้ตำแหน่งมหาจักรเลยมีกำลังยิ่งใหญ่ดีนะครับนั่นหมายความว่าถ้าจะสำเร็จอะไรจะได้อะไรมันจะเป็นของชิ้นใหญ่มันจะได้อะไรแบบใหญ่ๆเพียงแต่ว่าการจะได้มามันก็ไม่ง่ายปกติดาวมหาจักรมันต้องไฟอยู่แล้วมันต้องลุยมันต้องฝ่าฟันแถมดาวไปอยู่ในคำว่าอริอีกมันก็เลยกลายเป็นว่าการจะได้มามันต้องแข่งขันนะมันต้องแย่งชิงมันต้องต่อสู้หน่อยแต่ถ้าได้มาเนี่ยนะครับมันจะเป็นความสำเร็จใหญ่ๆมันจะเป็นอะไรที่เป็นผลตอบแทนใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆนะครับ แต่ในเดือนนี้ในมุมที่ดีก็คือคุณมีศักยภาพกับการแข่งขันการแก้ปัญหาการต่อสู้อะไรต่างๆได้ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เพิ่มโอกาสกับเรื่องของการที่จะได้อะไรนะครับแบบนั้นได้ดีมากขึ้นนะครับดาวไปสัมพันธ์กับดาวอังคารที่เป็นดาวการงานเพราะฉะนั้นก็อาจจะช่วยให้เรื่องของการงานสำเร็จกับเรื่องการแก้ไขการแข่งขันปัญหาอะไรต่างๆได้ดีขึ้นไปอีกดาวไปอยู่ในคำว่าอรินะครับก็ส่งผลกับเรื่องที่บอกไปในหัวข้อการเงินก็คืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของพวกสินเชื่อพวกค่าเช่าเนี่ยมันก็มีโอกาสกับการ อนุมัติการสำเร็จการได้รับอะไรกับด้านนั้นได้ดีนะครับและถึงแม้เดี๋ยวพอปลายเดือนดาวพุธย้ายออกแต่ถือว่าดาวโชคลาภของคุณถึงแม้จะอยู่ในภพอริมันก็ไม่ได้ง่ายนะแต่มันก็ยังอยู่กับดาวที่ดีและมีกำลังดีก็ยังมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จในรูปแบบที่ต้องแข่งขันต้องต่อสู้ต้องคอยแก้ไขนะครับมันอาจจะไม่ได้ง่ายแต่ถ้าได้เนี่ยมันก็ได้อะไรแบบใหญ่ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับในช่วง หนึ่งถึงเก้า ที่ดาวโชคลาภของคุณอ่อนเป็นประเนี่ยนะครับและมีดาวพุธอยู่ร่วมด้วยซึ่งดาวพุธมาจากคำว่าสหัชชะถ้าจะเสี่ยงโชคอะไรบางทีมันอาจจะแบบอาศัยดูจากสื่อแล้วก็ตามๆไปประมาณแบบนั้นนะครับแต่เดี๋ยวพอช่วงที่ดาวพุธย้ายออกนะครับวันที่เก้าช่วงนั้นก็อาจจะไม่ใช่ช่วงที่มันจะมีโชคอะไรมากนักสำหรับคุณเพราะดาวมันอ่อนและไม่มีดาวอะไรมากระตุ้นนะครับแต่ช่วงที่เพิ่มโอกาสกับการจะมีโชคลาภก็คือตั้งแต่ยี่สิบไปที่ดาวศุกร์ไปอยู่จุดนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับดาวเนี่ยไปอยู่ในคำว่าอริจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สนับสนุนนะแต่ว่ามันอาจจะมีเกณฑ์กับการมีโชคกับการพนันขันต่ออะไรที่มันมีโอกาสกับเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับแต่ถ้าจะมองในเรื่องการเสี่ยงโชคจะดูว่าจะเสี่ยงจากอะไรอริแปลว่าการสอบการแข่งขันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีเรื่องของการแข่งขันการสอบอะไรคุณก็เอาตัวเลขที่เกี่ยวกับการสอบการแข่งขันเนี่ยมาเสี่ยงโชคหรือบางทีคุณไปพบเจออุบัติเหตุไม่ว่าจะเจอด้วยตัวเองหรือไปพบเห็นอุบัติเหตุก็เอาตัวเลขจากอันนั้นเนี่ยนะครับเพราะมันมีความหมายเกี่ยวกับคำว่าอริซึ่งดาวโชคลาภของคุณมันไปเด่นในเรื่องนั้นก็มีโอกาสกับการมีโชคลาภใหญ่ๆได้เหมือนกันแค่มันไม่ได้ง่ายคุณอาจจะต้องได้ไม่เต็มติดขัดอะไรบ้างอันนี้ก็เผื่อใจไว้หน่อยแล้วกันนะครับและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนากรกฎในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ